ไท เฮ้ย นลิน เมื่อวานฉันโพสต์คลิปตอนเธอเผลอหลับในห้องเรียนลง TikTok คนดูเป็นหมื่นเลยนะ ฮาฮา นลิน หยุดกึก ไท นายถ่ายฉันโดยไม่ขออนุญาตก่อนเหรอ ไท ขำ ก็แค่คลิปน่ารักน่ารักเอง ไม่เห็นเป็นไรเลย นลิน จริงจัง รู้ไหมว่านั่นเข้าข่ายละเมิดพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA เสียงประกาศโรงเรียน ให้นักเรียนชมรมกฎหมายทุกคนเข้าห้องชมรมตอนเที่ยงตรง ไท เฮ้ย นลิน เมื่อวานฉันโพสต์คลิปตอนเธอเผลอหลับในห้องเรียนลง TikTok คนดูเป็นหมื่นเลยนะ ฮ่าฮ่า นลิน หยุดกึก ไท นายถ่ายฉันโดยไม่ขออนุญาตก่อนเหรอ ไท ขำ ก็แค่คลิปน่ารักน่ารักเอง ไม่เห็นเป็นไรเลย นลิน จริงจัง รู้ไหมว่านั่นเข้าข่ายละเมิดพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA เสียงประกาศโรงเรียน ให้นักเรียนชมรมกฎหมายทุกคนเข้าห้องชมรมตอนเที่ยงตรงครูพัชระ ยืนหน้าจอ นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะพูดถึง PDPA หรือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ครูพัชระ ตัวอย่างของข้อมูลส่วนบุคคลคือรูปถ่ายชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ และหากนำไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับความยินยอม ถือว่าผิดกฎหมาย นลิน พยักหน้าแล้วหันไปมองไท เห็นไหมไท นายโพสต์คลิปฉันโดยไม่ได้ขอฉันก่อนแบบนั้นก็ผิด ไท หน้าเหวอ เฮ้ย จริงดิ แล้วถ้าผมโดนจับล่ะ ครูพัชระ โทษของการละเมิด PDPA มีทั้งโทษทางแพ่งและอาญา โทษปรับสูงสุดถึง ห้า ล้านบาท จำคุกสูงสุด หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับ และยังมีค่าชดเชยให้ผู้เสียหายอีกด้วย ไท เหงื่อตก โอ้โห งั้นผมต้องลบคลิปแล้วล่ะครับ ไท เดินเคียงข้างนลิน ขอบใจนะนลิน ถ้าไม่เตือน ฉันคงซวยแน่ นลิน ยิ้มบางๆ เรื่องสิทธิส่วนบุคคลสำคัญมากไท ไม่ใช่แค่เรื่องกฎหมายนะ แต่เป็นการเคารพกันด้วย ไท หันไปมองท้องฟ้า เข้าใจละ จากนี้ไป ฉันจะไม่โพสต์อะไรโดยไม่ขออนุญาตอีกแล้ว นลิน ดีมาก ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของคนมีจริยธรรมด้านดิจิทัลนะไท